การแข่งขันประเดิมนัดแรกของสัปดาห์ที่ 3 วันนี้นะคะ ทีมของปิยะนุชแป้นน้อยทีมสีม่วงเจอกับทีมพรพรรณทีมสีทองค่ะทุกคน at เพลินสปอร์ต พูดเลยว่ากัปตันทั้ง 2 ทีมนะคะ ทั้งกัปตันของพรพรรณเกิดปราชญ์ทีมสีทองนั่นคือจอร์แดนทอมสันแล้วก็กัปตันทีมของปิยะนุชแป้นน้อยก็คือมารีแมคเคสนะคะทำผลงานได้ดีอ่ะคือเลือกลูกทีมได้ดี ถึงแม้ว่าในแมตช์วันนี้นะคะ จะเป็นทีมของจอร์แดนทอมสันทีมของพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยเอาชนะทีมของมารีแมคเคสไปนะคะ คือชนะในคะแนนรวมแต่ว่าเซตหนึ่งเนี่ยให้กับทีมของปิยะนุชแป้นน้อยไปได้ 1 เซตทีมของจอร์แดนทอมสันเนี่ยนะคะ พาทีมชนะ 3 นัดรวดติดต่อกันเลยนะคะ ในสัปดาห์ที่ 2 ก็คือชนะรวดเลย และในสัปดาห์ที่ 3 ก็ชนะในนัดนี้นัดแรกไม่ใช่เล่นๆสำหรับคำว่ากัปตันอย่างจอร์แดนทอมสันพูดเลยคือที่สุด ส่วนวันนี้ทีมของปิยะนุชแป้นน้อยทีมมารีแมคเคทเนี่ยที่เป็น middle block เนี่ย เข้าใจแล้วคำว่ากัปตันทีมที่เป็น middle block เนี่ยเพราะ middle block ของเขาเนี่ยโอ้โหบล็อกฝั่งจอร์แดนทอมสันได้แบบเยอะมากโอ้โหสุดยอดเหมือนกันเลยนะคะคะแนนรวมของทีมจอร์แดนทอมสันแล้วก็ทีมของวอลลี่แมคเคสนะคะ คะแนนรวม 73 ต่อ 58 นะคะ เซตแรกก็เป็นทีมพรพรรณได้ก่อนนะคะ บวก 40 คะแนนพอเซตที่ 2 ปุ๊บ ให้ทีมปิยะนุชแป้นน้อยบวก 40 คะแนน และเซตที่ 3 จบท้ายด้วยทีมพรพรรณนะคะบวกอีก 40 คะแนน และก็บวกแมตช์ชนะอีก 60 คะแนนค่ะ ดังนั้นเนี่ยเกมวันนี้ total win point นะคะ ทีมของพรพรรณเกิดปราชญ์บวกไป 140 คะแนนต่อคน และทีมของปิยะนุชแป้นน้อยบวกไป 40 คะแนนต่อคนค่ะปิยะนุชแป้นน้อยของเราทำคะแนนเป็นอันดับ 2 ของแมตช์วันนี้นะคะ ไม่ใช่เล่นๆของทีม ก็คือรองจากนาตาเลียเปเรลิล่านะคะ สาวบราซิลนั่นแหละ แล้วก็ปิยะนุชแป้นน้อยลิเบโรมาเป็นอันดับที่2อ่ะทุกคนของทีมวันนี้นะคะ ส่วนทีมจอร์แดนทอมสันเนี่ย กัปตันไม่ได้มาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ครั้งนี้มาเป็นคิงดอนริเชลนะคะ อันดับแรกมี 287 คะแนนนะคะ แล้วก็ฮอฟแมนมือบุกเหมือนกันก็เป็นอันดับที่ 2 นะคะ ส่วนพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยลงในเซตแรกแล้วก็ครึ่งเซตที่ 2 หลังจากนั้นก็เป็นซิดนีย์ฮิลเล่ลงต่อจากนั้นเลยนะคะทำให้คะแนนของพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยมี 168 คะแนนนะคะ แล้วก็ซิดนีย์ฮิลเล่มี 187 คะแนนคือเห็นได้ชัดเลยนะว่าขอยกให้ได้ไหมยกให้ลิเบโรอย่างปิยะนุชแป้นน้อยหน่อยว่า ทำผลงานได้ดีติดต่อกันมาเรื่อยๆเลยปิยะนุชแป้นน้อยมาเล่นใน Unlimited ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆแฟนๆวอลเลย์บอลอาจจะเห็นว่าไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมากก็เหมือนลิเบโรซึ่งแฟนๆก็ไปดูแต่ตัวบุกหรือว่าตัวที่ทำคะแนนอยู่แล้วนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมแค่ปิยะนุชแป้นน้อยเนี่ยขุดได้เนี่ยแค่ล้มลงไปขุดอะแค่เอามืองัดขึ้นไปขุดได้อะ นั่นคือคะแนน skill ส่วนบุคคลของปิยนุชแป้นน้อยเพิ่มขึ้นเลยนะคะ จนมันทำให้คะแนนของปิยนุชแป้นน้อยเนี่ยมันเป็น most dig อันดับ 1 บวกกับเป็นแบบอันดับที่ 2 ของแมตช์วันนี้อ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะ peak มากๆส่วนทางด้านพรพรรณ
นะ
เกิดปราชญ์แฟนๆก็ไม่ต้อง รู้สึกอะไรไปนะคะ เพราะว่าต้องสลับตัวเซตกันบ้างนะคะ จะให้พรพรรณ เกิดปราชญ์ลง 3 เซตรวดเหมือนก่อนๆก็คงจะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวผู้เล่นคนอื่น เขาจะไม่ได้คะแนนรายบุคคลไปนะคะ ก็เลยต้องผลัดเปลี่ยนให้พรพรรณ เกิดปราชญ์ลงเซตครึ่ง แล้วก็เป็นซินดี้ฮิลเล่ลงเซตครึ่งเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพรพรรณ เกิดปราชญ์ก็อยู่ทีมเดียวกับซินดี้ฮิลเล่เหมือนกันและพรพรรณ เกิดปราชญ์ก็ได้ลงแบบเต็มๆอ่ะซินดี้ฮิลเล่แทบจะไม่ได้ลงเลยน่าจะแบบลง 10% ครั้งนี้ก็ต้องสลับผลัดเปลี่ยนกันบ้างนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลไทยการแข่งขันก็เข้มข้นอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับ
ไทย
Elite Unlimited ทางฝั่ง All Pro Sport ผลงานของสาวไทยของเราทั้งสองคนเนี่ยทำผลงานได้ดีมีโอกาสต่อสัญญาได้ค่อนข้างเยอะนะคะไอ้พูดเพราะว่าสังเกตจากนุสราต้อมคำนะคะ
เลย
เล่นในฤดูกาลแรกเสร็จปุ๊บต่อสัญญาในฤดูกาลที่ 2 เลย และเอาตรงๆนะ เอาตรงเลยป่ะเปียนุชแป้นน้อยกับพรพรรณ เกิดปราชญ์อะทำผลงานได้ดีนะปิยนุชแป้นน้อยทำผลงานได้ดีเห็นได้ชัดเลย ส่วนพรพรรณ เกิดปราชญ์ก็ทำผลงานได้ดีเผลอๆนะคะ ดูเหมือนจะดีกว่านุสราต้อมคำในฤดูกาลก่อนๆซะอีก ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่เจ้าตัวแล้วนะคะว่าเจ้าตัวจะต่อฤดูกาลของ Elite Unlimited ต่อหรือไม่แต่แอดเชื่อว่ามีการทาบทามแน่นอน1,000,000%ค่ะ วันนี้เราแข่งขันนัดแรกนะคะ ก็เรียกได้ว่าเข้มข้นพอสมควร เพราะว่าเป็นแมตช์ที่สาวไทย 2 คนแข่งกันตั้งแต่ประเดิมนัดแรกของสัปดาห์ที่ 3 เลยนะคะ การแข่งขันในแมตช์ต่อไปเราพัก 1 วันคือวันที่ 25 นะคะ แล้วก็ไปแข่งอีกทีในวันที่ 26 โดยในวันที่ 26 เนี่ยทีมของปิยนุชแป้นน้อยจะเริ่มแข่งกับทีมคูเปอร์เวลาตี 2นะคะ และทีมพรพรรณ เกิดปราชญ์เนี่ยจะเริ่มแข่งกับทีมวาเลนเทียแอนเดอร์สันเวลาตี 4 ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลท่านไหนยังไม่ได้นอนหรือว่าอยากดูสาวไทยจริงๆ
ครึ่ง
ฝากตื่นมาดูด้วยนะคะ ฝากมาดูนักพากย์ของเราด้วย ทางช่อง BG Sport นะคะ รายเดือนเดือนละ 50 บาท ถึงตอนนี้ใครยังไม่ได้สมัครบ้างคะ ต้องสมัครแล้วนะคะทุกคนคิดว่าผลงานของปิยนุชแป้นน้อยและพรพรรณ
คะ
เกิดปราชญ์เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ my god สุดยอดไปเลยสาวไทย